มีสาวๆเข้ามาพัวพันค่อนข้างเยอะ
ครับ
ทั้งแบบยิปซีทั้งแป้งโกะอะไรอย่างงี้
อ๋อ เป็นเพื่อนหมดเลยครับก็เริ่มจากยิปก่อนแล้วกัน
ค่ะ
ยิปผมค่อนข้างจะทุกคนคงรู้อะครับว่าผมกับเขาสนิทกันตั้งแต่เล่ละตีนะครับแล้วก็เป็นด้วยวัยใกล้เคียงกันแล้วก็ผมรู้จักยิปมา มากกว่า6 ปีแล้วครับทั้งคุณพ่อแม่ของยิปผมก็รู้จักอย่างยิปโซผมก็รู้จักอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า คุยกันไปไหนกันชวนกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งก็ ค่อนข้างจะเปิดเผยก็เลยไม่ได้อะไรส่วนแป้งโกะเนี่ยนะครับก็เป็นเพื่อนจากแก๊งจุดนัดฝันเหมือนกันด้วยวัยที่ใกล้เคียงกันแป้งโกะเขารู้จักยิปแล้วจากเคหะดาวฉะนั้นจะไปชวนไปเที่ยวอะไรกันเงี้ยครับก็รู้สึกไม่ได้รู้สึกแบบน่าเกลียดเพราะว่ามีบุคคล 3-4 อยู่เสมอแล้วก็มีผู้ใหญ่รับทราบก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ทำอะไรเสียหายครับ
แต่อย่างใน IG ของตัวยิปซีเองเขาก็ลงรูปเราเยอะมากเลยนะคะ
ไม่แปลกครับเพราะว่าหนึ่งผมไปเที่ยวกับเขานะครับการที่ผมไปเที่ยวกับเขาไม่ลงรูปเขาแปลว่าผมปกปิดหรือเขาไม่ลงรูปไปเที่ยวกับผมนั่นก็คือปิดบังเหมือนกันสองคือรูปที่มาเนี่ยมาจากกล้องเขาซะส่วนใหญ่สีโทนภาพมันก็จะคล้ายกันไม่ได้มีเจตนามาใส่ฟิลเตอร์ให้มันดูมุ้งมิ้งอะไรมากมายนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งผมรู้สึกว่าการไปเที่ยวกันเขากับผมก็เล่นกล้องด้วยกันผมไปเที่ยวกับใครผมก็ถ่ายรูปให้เขาเขาถ่ายรูปให้ผมแต่ก็มันแล้วแต่ว่าเราจะชอบรูปไหนจะลงรูปไหนอย่างเงี้ยครับแล้วผมรู้สึกว่าให้เกียรติเขาอะไรเงี้ยครับ
มีโอกาสไปด้วยกันบ่อยไหมคะช่วงนี้
ขออนุญาตเกาบ้างนะครับ <laughs> ช่วงก่อนหน้านี้น่าจะบ่อยครับช่วงหลังจากนี้น่าจะไม่ค่อยบ่อยเพราะผมเริ่มกลับมาทำงานก่อนหน้านี้คือผมหยุดอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็ไปเขาใหญ่กับแก๊งจุดนัดฝันอะไรเงี้ยครับฉะนั้นมันก็จะมีภาพที่สล็อตออกมาเยอะภายใน4 วันที่เราอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับฉะนั้นผมก็รู้สึกว่าหลังจากนี้เนี่ยต่างคนต่างแยกย้ายกันทำงานก็จะเจอกันปะปลายอย่างเช่นแบบแวะเยี่ยมกองหรือเปล่าอย่างเงี้ยถ้าอยู่ใกล้ location กันหรือว่าสะดวกกันตอนค่ำๆอะไรเงี้ยก็แวะมาเจอกันกินข้าวกันอะไรเงี้ยครับ
อย่างยิปซีนี่เขามีคนของเขานี่กลัวจะมีปัญหาไหมฌอน
ผมชัดเจนครับไม่ว่าเขาจะมีคนของเขาหรือไม่มีเจตนาผมยังเหมือนเดิมการเป็นเพื่อนผู้ชายที่ดี
เหมือนตอนนี้เขาค่อนข้างห่างๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็เลยมองว่าเพราะว่าฌอห์ณเขาไปสนิทกับยิปหรือเปล่า
ตอนนี้เหมือนมีกับ
ไม่เกี่ยวเลยครับนะครับก่อนหน้านี้เขาดีกันยังไงผมก็สนับสนุนหลังจากนี้สถานะของเขาจะเป็นยังไงผมให้เกียรติทั้งสองฝ่ายเป็นคนตัดสิน เพราะว่าผมไม่ใช่มาตีซีเพราะว่าหวังผลอะไรตั้งแต่แรกถ้าทุกคนสังเกต IG ผมและ IG ของทั้งเจทั้งยิปเองเนี่ยมันเป็นลูกของพวกเรากันทั้งนั้น นะครับเป็นเวลาเกือบ1 ปีกว่านะครับแล้วก็จากนี้เนี่ยคือผมก็เข้าใจว่าสองคนนี้อาจจะมีปัญหากันแต่มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา เราเป็นเพื่อนที่เราคอยรับฟัง วันหนึ่งผู้หญิงโทรมาไม่สบายใจเขาเป็นเพื่อนผมผมก็ต้องรับฟังวันหนึ่งเจอน้องผู้ชายหน้าเขาเศร้าหน่อยเจเขาซึมๆหน่อยก็ถามอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็จะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาละผมไม่ยุ่งเนี่ยฮะ
นอยไหมคะที่
ซีเรียสไหมกับ
จับโยงอยู่แบบนี้
ไม่ขออนุญาตกล่าวอีกรอบครับ ไม่ได้หน่อยมากนะครับผมเข้าใจว่าช่วงกลางปีถึงปลายปีเนี่ยคนก็เริ่มมอง สังเกตชีวิตประจำวันของผมมากขึ้นด้วยเราโสด เราไม่ได้มีข่าวกับใครเราสนิทกับใครก็ต้องเป็นข่าวโดยเฉพาะเพศตรงข้ามฉะนั้นผมไม่รู้สึกน้อยครับชัดเจนเพราะว่าผู้ปกครองผมรับทราบ ผู้ปกครองรับทราบผมว่าผู้ปกครองยิปเขาก็ต้องรู้แหละว่าผู้ชายคนนี้เข้ามาหาลูกในฐานะไหนอยู่ดีจะแบบคุณพ่อสวัสดีครับเขาก็รู้แล้วว่าการวางตัวของเราคืออะไรนะครับแล้วผมก็ไม่ได้ทำอะไรน่าเกลียดนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยการที่ผมลงรูปไอจีก็เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าก็บริสุทธิ์ใจผมไม่ได้ไปทำอะไรลับๆล่อๆฉะนั้นผมรู้สึกว่าไม่อยากให้ทุกคนไปพาดพิงแบบนั้น ตัวผมเสียหายไม่เท่าไหร่แต่ผมว่ารู้สึกว่าผมไม่อยากให้เพื่อนผมต้องมานอยไม่ว่าเขาจะใช้ชีวิตต่อกับคู่ของเขาหรือเขาจะไปใช้ชีวิตต่อกับคู่ของใครไม่อยากให้เขามองว่าเขาเลิกเพราะเขาจะไปคบคนอื่นมันไม่ใช่นิสัยยิป
อย่างทั้งสองคนที่มาปรึกษาหรือมาคุยกับเราบ่อยไหมฮะเรื่อง
ช่วงหนึ่งครับช่วงหนึ่งมากกว่าเพราะว่าเราไม่ได้รู้เรื่องทุกอย่างเขาก็คงไม่ได้อยากจะต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ที่จะเล่าให้ฟังแค่ถามว่าโอเคไหมไม่โอเคเรื่องอะไรเล่าให้ฟังหน่อยอะไรเงี้ยครับเขาแย่หรือว่าเราอยู่ในพื้นที่ใกล้ก็จะไปคอยดูว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้ารู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้โทรมาเราก็จะไม่ไปฟื้นฝอยหาตะเข็บเจอกันก็คุยเรื่องปกติมากกว่า
บางส่วนก็คอมเมนต์เหมือนกับว่าเราสนิทกับยิปซีเพื่อที่จะแบบไปจีบทางแป้งโกะเพราะยิปซีกับแป้งโกสนิทกัน
โยงไปอีกแล้ว
ผมเป็นผู้ชายครับชอบใครจีบเลยครับไม่ต้องผ่าน นะครับผมว่ามันโตแล้วอะครับ มันไม่ใช่แบบว่าสมมติผมชอบคุณพี่ผมต้องไปบอกคุณพี่เสื้อดำก่อนว่าฝากบอกให้หน่อยมันไม่ใช่เรื่องแล้วพี่จะมาไว้ใจกับผมได้ยังไงรู้สึกว่าขนาดบอกชอบยังต้องฝากบอกคนอื่นแล้วเธอจะดูแลฉันได้ยังไงมันไม่ใช่ครับชอบก็รู้สึกมั่นใจแล้วก็เดินไปบอกอยากคุยไหมคุยก็คุยกันนะครับถึงเวลาชัดเจนก็เปิดเผยให้เกียรติแค่นั้นเองสำหรับผมไม่มีอะไรขั้นตอนเยอะแยะ
ตอนนี้มีใครที่เดินไปบอกไหมยังคะ
ยังเลยครับผม <laughs> ทุกวันนี้ก็เดินแต่บอกตัวเองหน้ากระจกนะครับว่าหัดนอนบ้างพักผ่อนบ้างอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเอาจริงๆผมว่าเรื่องแบบนี้เรื่องของความสัมพันธ์อยู่ไปเดี๋ยวมันก็ถ้าจะเจอก็จะเจอนะครับแต่ทุกวันนี้เราเริ่มรู้ตัวแล้วเฮ้ยคนเริ่มจับตามองเรามากขึ้นการที่เรานอกจากดูแลตัวเองต้องดูแลคนรอบข้างผมก็แคร์ความรู้สึกของเพื่อนทั้งสองคนนี้นะครับอย่างแค่ผมลงรูปกับแป้งไม่ทันไรคอมเมนต์จะเยอะกว่าไลค์ละว่าทำไมไปอย่างนี้โอ้คนนี้เล่นละครดีกว่าคนนั้นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราทำอะไรแล้วมันเป็นภาวะเสี่ยงให้เขาเดือดร้อนเราจะไม่ทำแต่ผมก็รู้สึกว่าผมบริสุทธิ์ใจและอย่างยิปเนี่ยคือเพื่อนที่ผมแคร์ เขาเครียดอะไรผมก็จะรับฟังเขาตลอดฉะนั้นผมก็อยากให้ทุกคนอย่าไปโฟกัสเรื่องตรงนั้นความสัมพันธ์ของคนสองคนจะเป็นยังไงก็ปล่อยให้เขาจัดการเองนะครับส่วนความเป็นเพื่อนก็ยังอยู่กันต่อไปอะไรเงี้ยครับ
ฌอห์ณในแง่ของเราเนี่ยจาก เรามีข่าวพัวพันกับผู้หญิงเยอะๆเรากลัวไหมภาพของเราที่เกิดจาก หนุ่มที่อบอุ่นเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นหนุ่มเจ้าชู้ละอะไรอย่างเงี้ย
ความเป็นจริงทุกคนรู้กันดีนะครับคือผม ทรีตคนยังไงก็ทรีตกันอย่างนั้นนะฮะแล้วก็ มันผมว่ามันยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วอะผมเนี่ยออกมาบอกทุกคนว่าผมมีเพื่อนคนนี้ชื่ออะไรบ้าง เพราะส่วนใหญ่เพื่อนผมอยู่ในวงการทุกคนเลยโฟกัส แต่เวลาผมลงรูปกับเพื่อนผู้ชายในกลุ่มมหาวิทยาลัยไม่ค่อยมีคนสนใจเท่าไหร่เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่รู้จัก ฉะนั้นผมรู้สึกว่าคนไม่น่าจะมองในทิศทางแบบนั้น ผมก็ยังลงรูปครอบครัวของผมปกตินะครับวันนี้ลงรูปยิปอีกวันหนึ่งมาลงรูปแป้งอีกวันหนึ่งมาลงรูปหลาน คนก็เปลี่ยนเรื่องคุยกันละฉะนั้นผมไม่ค่อยโฟกัสอะไรกับตรงนี้มากครับ